ครับ สวัสดีครับ ผม Sarot Thodsaporn ครับ ในนามร้านจรัญรุ่งเรือง สองพันยี่สิบห้า นะครับ ติดตามคันนี้ก็จะเป็น แอล วัน สองสามห้า นะครับ รุ่นฐานกว้างครับที่ผมบอกกับลูกค้าไปหนึ่งคลิปนะครับ รถคันนี้ทำสีตัวสีกาบใหม่เช็คระบบใหม่ทั้งคันนะครับ ระบบหางเป็นระบบหางธรรมดาแล้วครับ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด นะครับ เราได้ลองติดผาน ห้า แล้วนะครับ มีอาการตกนะครับ เราทิ้งไว้หนึ่งคืนแล้วมีอาการตกนะครับ แล้ววันนี้เรามาทำงานวันที่ สิบสาม นะครับ วันที่ สิบสอง เราหยุด เราก็เป็นการแก้ไขนะครับ แล้วเราก็เทสอีกครับ ไว้อีกหนึ่งคืนนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด เราก็พร้อมที่จะขายกับลูกค้าหรือก่อนที่จะส่งลูกค้านะครับ แต่ถ้ามีการผิดพลาดก็จัดการแก้ไขนะครับ ใครอยากได้รถสวยๆเนียนๆแบบนี้ติดต่อผมนะครับ Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริง ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง สี่ เก้า หก เก้า แปด เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ครับ